สบายดี มื้อนี้เราสิมา นำต่อลงกินน้ำ ครั้งแรกของปีเลยปีนี้ถ้า ก็เริ่มสิมาลง ลงหา แนวไปเบิ่งกันว่าเราสินำได้จักหั้งมื้อนี้ ย่างมาแล้วลำห้วยเห็นแล้วแม่หนึ่ง มาลุ้นกันว่ามันจะไปทางใด ไปแล้ว บินบินบินมาปองนี้เลยพี่น้อง ล้อมปองขึ้นปองนี้เลย ไปเฮาตามไปลัดเบิ่งว่าจะพอหรือบ่พอ เห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นพี่น้องเห็นแล้ว มันอยู่ต้นไม้ เนี่ย นี่ในงา เดี๋ยวเราไปเบิ่งใกล้ๆกัน ว่าจะทางนั้นทางใหญ่ทำไร ไปพี่น้อง เห็นแล้วครับพี่น้องอ่ะอยู่ตัวนั้น เอ้ซุ่มเบิ่ง หางน้อยๆ ฮะเท่ากำปั้นนี่ ฮะ เก็บ หนึ่งแต้ม ไปไปดูกันอีกมองไหม ว่ามื้อนี้เขาเห็นจากหัง มันมาหอดตะลิงคลองแล้ว มานั่งเล่นอยู่ห้องไม้ นั่งเบิ่งเฮิงเติบเห็นบิน มาแต่ของบินย้อนซ้อนขึ้นขึ้นหลัง แนวจะกลับไปเบิ่งอีกว่าจะมีทางต่อหรือว่ามันบินตัว เพิ่งเริ่มหาปีนี้บ่ทันฮู้เลย ทันจับจุดบ่ทันได้ ที่นี่เห็นแล้วหางหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเบิ่งหางที่สองกันมันสิพอ ไป ว่ามันบินย้อนซ้อนนี่บินมานี่ บินขึ้นนี่ เสิงปลาซักเลย ไปอีกสักครู่เดี๋ยวไปเบิ่ง นั่งไปเฮิงเติบแล้ว หากก็เห็นห้างมันเห็นมันบินมานั่งใกล้ๆกับห้างมันนี่เลย ฮะ บินไปแล้วแม่หนึ่ง ขึ้นกกตาลพี่น้องขึ้นกกตาลเลย อยู่ในเปตาล กล้องอาจจะบ่แจ้งแล้วถ่ายผู้เดียว เล่นโทรศัพท์ก็บ่เป็น มาเบิ่งในเปตาลนี่ นี่โอ้หางขาวงามกว่าหางนี่ ครับ มัว อ่า หางที่สองหางที่สองแล้ว ครับ